สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันพุธที่ 21 มิถุนายน คศ 2023 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้จัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินเย็นนี้นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.15 น.นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก168นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยที่พักยก168นะครับมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดียวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวนะครับผมการันตีดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับพร้อมรับแก้วเยติลิมิเต็ดอเนกประสงค์นะครับใส่ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นไปเลยฟรีๆอีก1ใบนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับแล้วก็ขอฝากร้านอาหารค็อกเทลใจกลางเมืองจังหวัดขอนแก่นไว้ด้วยนะครับใครผ่านไปผ่านมาภาคอีสานอย่าลืมนะครับร้านอาหารค็อกเทลนะครับ อาหารอร่อยอร่อยนะครับดนตรีไพเราะบริหารงานโดยจิ้นเจเจนะครับถ้าบอกว่า ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟแนะนำไปมีส่วนลดพิเศษให้ทันทีนะครับจัดไปอย่าให้เสียแล้วก็ฝากของดีเมืองสารคามไว้ด้วยนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดดาบรันสารคามนะครับอร่อยอร่อยนะครับน้ำจิ้มสุกี้ครับของดีจากสารคาม จัดไปอย่าให้เสียครับ
สุกี้ชาบูปิ้งย่างจะให้อร่อยขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มน้ำจิ้มรสแซ่บดาบรันเข้มข้นแซ่บทุกคำขวดเดียวแซ่บทุกเมนูให้คุณค่าทางโภชนาการน้ำจิ้มรสแซ่บตราดาบรันชิมแล้วจะติดใจน้ำจิ้มรสแซ่บดาบรันสารคาม
มาดูคู่ที่1ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเลียวยะเอวะสปอร์ตยิมนะครับนักชกจากแดนปาดิบประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้เจอกับทางด้านลิฟฟาดินมาเลเซียนะครับนักชกจากประเทศมาเลเซียนะครับเป็นมวยหมัดนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด112ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเลียวยะเอวะสปอร์ตยิมชั่งน้ำหนักได้ 111.8 ขาดไปจุด2นะครับ ส่วนทางด้านลิฟฟาดีนมาเลเซียชั่งน้ำหนักได้ 112.2 ลดไปจุด2ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านลิฟฟาดีนมาเลเซียนะครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงเตะขาต่อยหมัดหนักครับแล้วก็หนักทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของด้านลิฟฟาดีนมาเลเซียนะครับส่วนฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนทางด้านประตักหินซินบีมวยไทยนะครับ หรือพยัคฆ์42 วอยวัฒนานนท์นะครับเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2566 ที่ RWS เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านลิฟฟาดีนมาเลเซียนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านเลียวยะเอวาสปอร์ตยิมพร้อมฟอร์มหลังของเขาเลยนะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นเลียวยะเอวะสปอร์ตยิมนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธขยันเดินขยันทำครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเลียวยะเอวะสปอร์ตยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเลียวยะเอวะสปอร์ตยิมนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็ชนะคะแนนน็อกทางด้านอุดรน้อยเบสเบ็ด995นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ เมื่อที่ 9 กุมภาพันธ์ 2013 นะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของนั่นเลียวยะเอวะสปอร์ตยิมนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับคู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเลียวยะเอวะสปอร์ตยิมนะครับฝีมือดีกว่าความเป็นมวยดีกว่านะครับผมออกไปที่ทางด้านเลียวยะเอวะสปอร์ตยิมนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาละวันเงาะบางกะปิหรือใบคานวอแสงเทพหรืออันสุขุมวิทเก่านะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับวันนี้เจอทางด้านก้องพิชิตแดนเซนจิวลี่นะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่พัทลุงแต่ถ้าว่ามาลดน้ำหนักที่เฟียสปทุมที่ย่านรังสิตนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 123 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชลวันเงาะบางกะปิชั่งน้ำหนักได้ 124 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์นะครับส่วนทางด้านก้องพิชิตแดนเซนจิวลี่นะครับชั่งน้ำหนักได้ 124 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านก้องพิชิตแดนเซนจิวลี่นะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาโยนเข่าแทงแรงล็อกตีเหนียวแน่นไปปลายมีฮึดก๊อก1ก๊อก2วันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านก้องพิชิตแดนเซนจิวลี่นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านก้องพิชิตแดนเซนจิวลี่นะครับ ก็แพ้น็อกให้กับทางด้านภูผาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อที่ 4 กุมภาพันธ์ 266 ที่อ้อมน้อย แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวิน เมื่อวันที่ 19 เมษายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านก้องพิชิตแดนเซนจิวลี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังและสไตล์การชกของทางด้านชาละวันเงาะบางกะปิกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชาละวันเงาะบางกะปินะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาเจาะยาง ขวางหน้าดันแทง หมัดต่อยแรงครับอาวุธหนักอาวุธแรง บู๊แหลกลานครับ กล้าแลกกล้าสวนครับนี่คือสไตล์การชกของด้านชาละวันเงาะบางกะปินะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านชาละวันเงาะบางกะปินะครับก็แพ้น็อกให้ทางด้านซีต้าชอโชคอำนวย ในยกที่ 1 เมื่อที่ 7 เมษายน 266 ที่วันลุมพินี แล้วก็ไฟต์ล่าสุดไปชนะน็อกทางด้านแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านชาละวันเงาะบางกะปินะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับก้องพิชิตแดนเซลจิลี่นะครับสูงใหญ่ยาววันนี้ขวางหน้าดันแทงน่าจะตีอยู่ครับไม่ประมาทบังหมัดบังศอก แล้วก็บังลูกเตะขาเจาะยางให้ได้กินแน่นอนนะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านก้องพิชิตแดนเซนจิลี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายหรือปอทศพรหรือจตุเทพสอสมหมายเก่านะครับมาแทนรุ่งเรืองนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นซ้อมที่ทีเด็ด 99 นะครับวันนี้เจอทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินหรือห้างทองเมลดาหรือเอนนี่มวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมในค่ายสิงห์มาวินอยู่กับเสียหนึ่งสิงห์มาวินวันนี้ชกกันในพิกัด 137 ปอนด์นะครับเมื่อเช้าในทางด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายชั่งน้ำหนักได้ 137 เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินชั่งน้ำหนักได้ 138.5 ลดไป 1.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเตะหนักต่อยแรงขวางหน้าดันแทงมีเข่าเสียบและก็เป็นมวยเข่าที่แทงเจ็บและก็เคยแพ้มาครับแต่ถ้าว่าวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของนั่นเด่นทุ่งทองกันบ้างนะครับ ก็ไปชนะน็อกทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปิในยกที่ 2 เมื่อที่ 7 เมษายน 216 ที่วันลุมพินี แล้วก็ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนยอดดวงใจสจมนตรีเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 266 ที่วันลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของนั่น น้ำพองน้อยสอสมหมายกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องแข้งขวาโต้แรงขวางหน้าดันแทงและก็ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเคยชนะมาแต่ถ้าว่าวันนี้ จะชนะได้หรือไม่หรือจะโดนสางแค้นก็ต้องติดตามนะครับเพราะว่าทางด้านน้ำพองน้อยนี่มาเข้าเวรแทนนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านน้ำพองน้อย สอสมหมายนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 216 ที่ศูนย์กีฬากองทัพบกและก็ไฟล่าสุดชนะคะแนน2ฝั่งโขง FA Group เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 266 ที่วันลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับการเตรียมตัวดีกว่าครับวันนี้น่าจะสางแค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคีรีหลวงช5พยัคฆ์หรือพยัคฆ์คลอง8นะครับนักชกจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับซ้อมที่ค่ายมวยช5พยัคฆ์นะครับอยู่ที่คลอง8ลำลูกกานะครับหลังวัดธัญผลโดยมีเสี่ยชายสุโขทัยหรือคุณวัชนินทร์มีจันทร์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านกิจเพชรรัตนพานุหรือสันรัตภูมิ1ปอนด์นะครับชกกันในพิกัด125กับ126นะครับ ครับสำหรับกิจเพชรรัตนพานุนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่ซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่กับเสี่ยแขกคุณสมชายเทศรุ่งเรืองและคุณโจโจ้ครับพีเค วันนี้125กับ126คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคีรีหลวงช5พยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 126.7 ลดไป 1.7 นะครับส่วนทางด้านกิจเพชรรัตนพานุนะครับชั่งน้ำหนักได้ 126.6 ลดไป 0.6 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านกิจเพชรรัตนพานุนะครับเป็นมวยเข่าเตะขาเจาะยางปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงต่อยแรงบู๊ดุดันสภาพร่างกายดีครับนี่คือสไตล์การชกของน่านกิจเพชรรัตนพานุนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านกิจเพชรรัตนพานุนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับแพ้คะแนนทรงชนะต่อบุสลีเมื่อวันที่10 ธันวาคม 265 ที่จิตเมืองนนท์แพ้น็อกก้องชัยชไหนดอนเมืองเมื่อวันที่ 27 มกราคม 266 ที่วันลุมพินีในยกที่ 1 แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับพลิกแพ้คะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 22 เมษายน 216 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นกิจเพชรรัตนพานุนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของนั่นคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์กันบ้างนะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องฝีมือจัดจ้านสาดแข้งแรงไล่แขนเก่งมีเข่ายัดไส้ครับต่อยหมัดแรงผิวเคยชนะมาครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับ สำหรับระยะหลังนี้คีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นี่ไปต่อยมวย K-1 ที่ญี่ปุ่นมาหลายไฟนะครับ ก็เลยห่างหายจากวงการมวยในเมืองไทยไปวันนี้กลับมาแล้วครับ ฟอร์มหลังของเขานะครับก็ เอาเฉพาะในเมืองไทยนะครับก็แพ้คะแนนสุรชัยสสมหมายเมื่อวันที่3สิงหาคม265ที่ราชดำเนินชนะคะแนนสามารถปิ่นสินชัยเมื่อที่5กันยายน265ที่ดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนเหนือเพชรทีเด็ด99เมื่อวันที่17ตุลาคม265ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมมองว่าต่อ1ปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับผมมองว่าสภาพร่างกายและก็ การที่เคลื่อนไหวต่างประเทศและในเมืองไทยนี่ทำให้คีรีหลวงนี่พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับคู่ที่4ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์ให้ไปอีก5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ